หอประชุมเตชะตุงคะกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับพลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ สาม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สาม เปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ สาม ประจำปี หกหก มีข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจภาคประชาชนจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ เข้ารับการฝึกทั้งหมด สองร้อย คนนะครับ มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติเป็นหลัก แบ่งออกเป็น ห้า หมวดวิชาประกอบด้วยการพัฒนาบุคลิกภาพ วิชาอุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์ วิชาองค์ความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิชาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการฝึกปฏิบัติ และการศึกษาดูงานในพื้นที่ภาคเหนือ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เพื่อผลิตจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการเป็นแกนนำของประชาชนจิตอาสาร่วมสร้างจิตสำนึกให้คนในชาติในการทำประโยชน์ให้กับสังคม รวมทั้งเป็นตัวอย่างในการปลูกฝังทัศนคติที่ดี เป็นต้นแบบแก่เยาวชนของชาติ ในเรื่องความเสียสละ ความมีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ สร้างสรรค์สังคมโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ตลอดจนมีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เมื่อผู้รับการฝึกได้สำเร็จการศึกษาแล้ว จะได้รับพระราชทานใบประกาศนียบัตรพร้อมทั้งเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐาน ซึ่งเป็นเครื่องแสดงความสามารถที่มีเกียรติ พร้อมจะเป็นบุคลากรที่ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมและประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ